มะเขือพวงครับอายุเกือบสองเดือนตอนนี้กำลังงามฝนตกเกือบทุกวันตอนนี้ติดแล้วโตวแล้วอันนี้ใครเนี่ไอ้แมกนัมนใช่ไหมรู้จักไม่ต้นอะไรเนี่ยต, <laughs> ต้นมะข้งเหรอ เออเขาเรียกต้นมะแข้งนั่นแหละเรียกต้นมะเขือพวงเอองาพวงเอออย่าไปเด็ดนะเออเออกำลังงามครับส่วนนี่ก็ปลูกหลายอย่างเอ่อสวนข้าวโพดกล้วยห้อยมันจะเลิกทำห้อยทำมันละทำอย่างอื่นละตอนนี้ก็เลี้ยงไว้ก็ขอเถื่อ ื้นที่ตรงนี้ก้าวไล่ผู้มั่ไคั่งมาแลวมารองรอรอดูกันวัดตัวเลขจะเป็นยังไงครับตามไหมครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะรวบรวมเครือพวงก็มาทำเข้ามาได้ครับดีให้กับนศึกษาทุกๆกรณีครับขอบคุณครับทุก